เอาล่ะ ฟังนะ เรื่องนี้มันเริ่มจากตอนที่ผมย้ายบ้านใหม่ บ้านเก่ามันรกเกินไป แถมไอ้บ้านใหม่นี่ก็ถูกกว่าครึ่ง ผมก็เลยตัดสินใจ ง่ายๆอย่างนั้นแหละ ตอนแรกก็ไม่มีอะไรหรอก นอกจากเสียงแปลกๆนิดหน่อย ตอนกลางคืนน่ะ เสียงเหมือนคนลากเก้าอี้บนชั้นสอง ทั้งๆที่บ้านมันชั้นเดียว ตอนนั้นผมคิดแค่ว่าก็คงบังเอิญมั้ง สงสัยหนูมันเยอะ แต่พอได้ยินเสียงนั้นอีกคืนที่สอง มันเริ่มไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่เสียงหนูอะ มันเหมือนคนสะอื้น แล้วก็มีอีกเรื่องคือรูปถ่าย ตอนแรกผมก็ไม่ได้สังเกตหรอก ก็แค่ถ่ายรูปครอบครัวปกติ แถวแถวหน้าบ้านนั่นแหละ พอล้างรูปออกมาถึงได้เห็น มีผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างหลัง ยิ้มยิ้ม ผมถามทุกคนในบ้าน ไม่มีใครรู้จักเลย ตอนนั้นก็ขำๆกันไป คิดว่าคงเป็นใครไม่รู้เดินผ่านมาตอนถ่าย แต่พอไปรื้อรูปเก่าๆมาดู รูปตอนงานแต่งพ่อแม่ รูปตอนผมเด็กๆ รูปตอนย่าเสีย มีผู้หญิงคนเดิมอยู่ในทุกรูป แม้แต่รูปที่ถ่ายก่อนผมเกิดอีก ผมเริ่มใจไม่ดีแล้ว ทีนี้เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีก ตอนนั้นผมเริ่มถามคนในหมู่บ้านถึงประวัติบ้านหลังนี้ แล้วก็ได้รู้ว่าเมื่อก่อนมีคนอยู่จริงๆ เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่ง แล้วก็หายตัวไปทั้งบ้าน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีศพ ไม่มีอะไรเลย แต่มีคนเล่าว่าก่อนหายตัวไป ลูกสาวคนเล็กของบ้านนั้น ชื่อออน มักจะบ่นว่าเห็นใครก็ไม่รู้มายืนมองเธอในห้องนอนทุกคืน เขายิ้มให้เธอ เหมือนกับว่าเรารู้จักกัน ทั้งที่เธอไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนในชีวิตนี้ เหมือนที่ผมรู้สึกกับผู้หญิงในรูปเลย แล้ววันหนึ่ง ผมเจอสมุดไดอารี่เก่าๆ ซ่อนอยู่ในใต้ถุนบ้าน เป็นของออนนั่นแน่ในนั้นเขียนถึงเรื่องราวในบ้าน ความกลัว แล้วก็ความรัก เธอเขียนถึงเด็กชายคนหนึ่งที่เธอแอบชอบ เขาชื่อเดียวกับผมเลย แต่ที่น่าตกใจกว่านั้นคือ เธอเขียนว่าเขาสัญญาว่าจะพาเธอหนีไปจากบ้านหลังนี้ตลอดกาลแล้วก็มีรูปวาดรูปหนึ่ง รูปผู้หญิงคนเดิมในรูปถ่าย รูปที่ไม่มีใครรู้จัก ผมจำได้แล้ว เธอคือออน เธอไม่ได้หายไปไหน เธอยังอยู่ที่นี่ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมเพิ่งนึกอะไรออก ผมไม่ใช่คนแรกที่ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ ก่อนหน้านี้มีคนอยู่ แต่เขาก็หายตัวไปเหมือนกัน พร้อมกับไดอารี่ของออน แล้วทำไมไดอารี่ถึงกลับมาอยู่ในบ้านได้ล่ะ บางทีความจริงอาจจะน่ากลัวกว่าที่เราคิด บางทีเราอาจจะไม่ควรรื้อบ้านเก่า หลังที่เจ้าของเดิมยังไม่ยอมไปไหน และผมก็เพิ่งรู้ตอนนั้นเอง ว่าผมไม่ใช่คนแรกที่ออนพาเข้าบ้าน